ปีใหม่เวียงจันทร์ทงปีแล้วเดอ้อโควิดเท็ดเซ็นบ่มีฮอด,ดรถแล่นบ่มีฮอดคนยางตายตายตาย2 0 2 1ลาวาวเอรวดเลยคนออกจากเวียงไปลินอยู่นอกเพราะในเวียงมันพระเจ้าจืนว่ามันเสี่ยงพักปีใหม่สงการสั้นลายกับน,นักเรียนนักศึกษากับบะเส้นทางอัน มันเห็ดให้เส้นทางเอาวางเปล่ามันจะออกไปประมาณคนออกจากน,นครหลวงเวืองจันทร์ประมาณ70%มีอยู่ส่วนที่เหลือส่วนหลายก็จะเป็นคนในน,นครหลวงอายุาสมเซลยู่บ้านไผ่เฮาลาวก็แล้วแคมทางปก,กติเปียกทุกปีส่งปีพันมาแห้งมีโควิดเกิดขึ้น มาลองทรงเครื่องคือเก่าว่าบอลคนเออที่สุดนาแน่นก็นคือตลาดเศร้ากับอันผักสั้นเนาะตอนนี้มาส่งเครื่องแต่สีฮอดอันผักสั้นละว่าสีมีคนบอโอ้ผักสั้นเงียบเงาป่านวายูทงนา ส้นลายเล่นจะมีแต่รถขนส่งเขาเนาะแล้วก็รถส่วนตัวก็บโหลายปกติรถส่วนตัวจะหลายหลายที่สุดเลยแหละเออบพักสันเงียบเลยพักสันนครหลวงบเคยเป็นแนวนี้ถ้าว่าเป็นแนวนี้ก็จะเป็นปี2099เนาะปี199หรือว่าส0 0พัเท่านั้น เนี่ยแบบนี้เอออันนี้เป็นอย่างเกิดขึ้นกรนายเจเมนโควิดนายเจเมนโควิดหลายกว่าเหตุให้คนเฮาเงียบตลาดขวดินปรับปรุงใหม่ก็มาเบิง่งตลาดขวดินเงียบคือกัน พี่น้องเงียบคือกันรถเมย์จอดเป็นแถวบบได้เดินเย่ยว่าแต่รถเมย์รถสามล้อกันยังบบมีแขกนี่คือสถานที่รถเมย์ตลาดขัวดินเงียบค,คนบุคคลมีปัญหา